สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบรรจุพระสรีรางคารสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตไปยังอนุสรณ์สถานรังสีวัฒนาสุสานหลวงวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเชิญพระสรีรางคารลงในถ้ำศิลาและทรงปิดฝาถ้ำศิลาและเลื่อนเชิญเข้าสู่ที่บรรจุและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงวางพวงมาลาทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะ ขณะนั้นชาวพนักงานประโคมสังแตรงอนแตรฝรั่งปี่กลองชนะ ทหารกองเกียรติยศถวายความเคารพแตรวงบรรเลงเพลงมหาชัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปประทับรถยนต์พระที่นั่งที่ประตูอนุสรณ์สถานวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามถนนอัสดางเสด็จพระราชดำเนินกลับทหารกองเกียรติยศถวายความเคารพแตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีและเจ้าหน้าที่ได้ปิดผนึกที่บรรจุพระสรีรางคาร อันหนึ่งเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์โดยรถยนต์พระที่นั่งไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ทั้งนี้เจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระผอบพระสรีรางคารสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์โดยพระราชยานจากพระศรีรัตนเจดีย์ไปออกประตูเกยหลังวัดพระศรีรัตนศาสดารามเชิญขึ้นประดิษฐานในรถยนต์พระที่นั่งโดยญาตราขบวนเชิญพระสรีรางคารออกจากพระบรมมหาราชวังทางประตูวิเศษชัยศรีมีขบวนกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเก้า รักษาพระองค์จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ม้าเป็นทหารม้านำ สี่สิบสี่ ม้า นำขบวนรถยนต์พระที่นั่งเชิญพระสรีรางคารตามด้วยรถยนต์พระที่นั่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีปิดท้ายที่ขบวนฐานมารักษาพระองค์กองเกียรติยศขบวนหลังตามขบวนเชิญพระสรีรางคารไปตามถนนหน้าพระลานถนนสนามชัยถนนกัลยาณไมตรีถนนอัสดางไปยังถนนราชบพิตรขบวนหน้าทหารมารักษาพระองค์แห่นำรถยนต์พระที่นั่งพระสรีรางคารเทียบที่ประตูทางเสด็จวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระผอบพระสรีรางคารเข้าสมประตูวัด สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินตามพระสรีรางคารทหารกองเกียรติยศถวายความเคารพแตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีเจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระผอบพระสรีรางคารไปประดิษฐานที่โต๊ะหมู่ทองในพระอุโบสถข้างพุทธบัลลังก์พระพุทธอังคีรส สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสประธานพระอุโบสถและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดและพระสรีรางคารสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงทอดผ้าไตรถวายพระสงฆ์วัดราชบพิตรสามสิบรูปพระสงฆ์สดับปกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก เจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระผอบพระสรีรางคารสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ไปยังอนุสรณ์สถานรังสีวัฒนา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินตาม สำหรับอนุสรณ์สถานรังสีวัฒนาสุสานหลวงวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเป็นที่ประดิษฐานพระสรีรางคารของราชสกุลมหิดลสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าโดยมีพระราชประสงค์ให้พระมเหสีเจ้าจอมมารดาและพระราชโอรสพระราชธิดาที่สืบสายราชสกุลในพระองค์ได้ประทับอยู่รวมกันภายหลังที่ได้เสด็จสวรรคตหรือสิ้นพระชนม์และเป็นที่ประดิษฐานพระสรีรางคารสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์มีลักษณะเป็นอาคารจตุรมุขยอดสถูปมีมุขกระสันเชื่อมระหว่างกันตรงกลางเป็นสถูปขนาดใหญ่บุโมเสกทองบริเวณโดยรอบลายล้อมด้วยต้นลีลาวดีอายุกว่าหนึ่งร้อยปีต้นปีบและต้นแก้วซึ่งนับเป็นการเสร็จสิ้นพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ตามโบราณราชประเพณีซึ่งพระสงฆ์นิกรชาวไทยร่วมสักการะได้ที่สุสานหลวงวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามได้ทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา